ได้ไหม อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้ว ว่าเอาลองเคลียร์
ตกลง
ได้ไหม เขาจะ
เขาจะให้วันนี้
เอาเท่าที่พูดได้
ได้เท่าที่พูดได้แล้วกัน
เท่าที่พูดได้พี่บี
โอเคค่ะ บีจะได้ช่วยตามให้ด้วย
<laughs>
อยากได้เงิน
แล้วมือที่เข้าไปในเวิร์กเขาก็ไม่ดังแล้ว
พี่บีเรียกว่าโดนโกงได้เลยไหมอ่ะ
ก็เหมือนแบบว่าตีเช็คมาแล้วเช็คเด้งอะไรอย่าง
เบี้ยวเหรอ
โอเค
เงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ่ะ เป็นงานแสดงใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะก่อน
ค่ะ
ค่ะอ่ะพี่บีขาถามเกี่ยวกับที่เหมือนกับว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับการแบบว่าเช็คเด้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงเอ่ย
ก็คือทำงานในวงการเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าตีเช็คมาแล้วเงินจะต้องออกวันนี้แต่ว่าไม่ออกกลายเป็นเช็คเด้ง ค่ะ
อันนั้นเป็นงานอะไรอะคะเป็นงานอะไร
เป็นงานการแสดงอย่างหนึ่งอะค่ะค่ะ
อืม นานหรือยังครับพี่บี
ไม่นานค่ะพอเช็คเด้งปุ๊บเราก็ทำการแจ้งความเลย14วัน
เออ
แต่เราได้ถามเขาก่อนว่ายังไงจะจ่ายยังไงจ่ายไหมถ้าไม่จ่ายเราจะไปแจ้งความนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแจ้งก่อนเพราะว่าเรารู้ว่ากรณีของเช็คถ้ามันเด้งเนี่ย เราสามารถมันมีเวลาคือแค่3เดือนเท่านั้นแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาค่ะเราก็เลยเหมือนแบบ timing เราว่างตอนนั้นเราก็เลยไปแจ้งความค่ะ
กับคนนี้เราเคยร่วมงานกับเขามาก่อน
ไม่เคยร่วมงานมาก่อนค่ะค่ะ
เหมือนกับเริ่มมาร่วมงานครั้งแรกก็เจอแจ็คพอตเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือเราก็ไม่อยากจะไปว่าอะไรเขาเขาอาจจะมีปัญหาจริงๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือแบบ เรารอให้เขามาคุยเหมือนกันว่าทำไมถึงเด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ ถามหลายรอบถามประมาณ10รอบผู้จัดการถามคนที่ดูเรื่องเงินให้เรา ฝ่ายบัญชีเราถามก็ไม่ได้คำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ อะไรนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้างที่เราไปแจ้ง
เขาก็แจ้งความเขาก็ต้องตามอะค่ะตามคนจ่ายเช็คอะค่ะว่ายังไงตกลงยังไงแต่ว่ารู้สึกว่าเห็นทางผู้จัดการบอกว่าประมาณวันที่12จะเคลียร์เงินให้เงินน่าจะได้ 14นี้
อา อืม อาๆ เออๆๆ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเข้าหรือเปล่าค่ะประมาณนั้น
อืม
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นทางคู่กรณีเขาได้บอกเราไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไม่อยู่อะค่ะเขาไปเมืองคาน อะไรอย่างงี้ค่ะเราก็เลยโอเคก็ได้แต่ว่าแจ้งความนะเราบอกเขาก่อนที่เราจะแจ้งความแล้วว่าเราจะแจ้งความนะเพื่อเป็นหลักฐานก่อนเพราะว่า ทราบมาว่านักแสดงคนอื่นก็ยังไม่ได้เงินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าโดนมาหลายคนใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นได้หรือยังนะคะแต่ของบีเนี่ยคือยังไม่ได้ค่ะ
ณเบื้องต้นความคืบหน้าคือเขาบอกว่าจะยอมเคลียร์ให้ถูกไหมคะพี่บี
เขาบอกว่าจะเคลียร์ให้วันที่12ค่ะ
12 เดือน
เงินเข้าไม่เกิน14มิถุนายนนี้ค่ะ
อ๋อซึ่งเราก็
ค่ะ
รออยู่
ใช่แต่ว่าพูดแบบนี้มาหลายรอบแล้วเหมือนกันเราก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันค่ะ
อันนี้แอบไปลองสืบๆไหมคะว่า
ค่ะ
บริษัทนี้หรือตัวบุคคลนี้เคยจบปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกับเคสอื่นๆอะไรเงี้ย
ทำแบบ
กับเคสอื่นๆได้ยินว่ามีนะคะได้ยินว่ามีค่ะ ค่ะ
แสดงว่า
ประมาณนั้นค่ะ
หลังจากนี้ก็คือไม่น่าจะกล้าร่วมงานกับคนนี้แล้วใช่ไหมเข็ดแล้ว
คือบีมองว่าคนเราอาจจะผิดพลาดกันได้อะค่ะก็คือคนเราต้องให้โอกาสคนนะคะก็ไม่ได้แบบอยากจะทำร้ายใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เราในฐานะคนทำงาน เราขนาดเราเป็นนักแสดงเห็น แล้วคนอื่นๆล่ะที่เขาแบบ เป็นตากล้องหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ได้เงินจากการทำงานเนี้ยมันคงลำบากน่าดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้คนที่ว่าจ้างงาน ถ้าว่าจ้างงานแล้วอยากให้รับผิดชอบตรงนี้เพราะว่าเราอ่ะก็เป็นคนที่มีสปิริตทำงานเต็มที่อยู่แล้วเราไม่เคยแบบว่าไปสายหรือว่าอะไรทั้งสิ้นตามที่ตกลงเราก็ทำตามเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มูลค่ามันเยอะแค่ไหนคะพี่บี
ขอไม่แจ้งเป็นตัวเลขแล้วกัน
หลักแสนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิด ถึงวันที่ตกลงกันไว้เขา
ค่ะ
มีคำพูดอีก
ไม่รับผิดชอบอีกเขาแบบถึงกับพูดอีกเราจะมีมาตรการยังไงบ้าง
เราจะมีมาตรการยังไง
อืม ก็คงต้องพูดถึงอะค่ะว่าทำไมอาจจะพูดไปเลยว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในตอนนี้เราไม่อยากพูดเพราะเรา
อยากให้โอกาสเขา
ให้โอกาสคนอยู่แล้วอะค่ะคือเหมือนกับอย่าทำอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบีคิดว่ามันเรื่องเงินสำหรับบีมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
หลังจาก
ความถูกต้องที่เราต้องการให้มันถูกต้องไม่อยากให้คนในวงการต้องโดนเอารัดเอาเปรียบ ค่ะ
หลังจากนี้มีมาตรการในการรับงานมากขึ้นไหมคะพี่บีว่าเราจะต้องรับเงินก่อนนะ
ค่ะ ปกติอะปกติเป็นคนมีมาตรการอยู่แล้วนี่ขนาดมีมาตรการนะคะก็คือยังโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่า เอาเป็นว่าเราให้โอกาสแล้วกันค่ะก็คือเรายังไม่อยากจะบอกว่าเป็นใครหรืออะไรยังไงนะคะแต่ว่าแค่ตามทำตามที่ตกลงกับเราไว้
ขออนุญาตนะคะตอนนี้การแสดงด้านบนใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ
เรียบร้อยจบเคลียร์ 14 มิถุนายนนี้เราก็จะ ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
หากท่านไหนที่มีบัตรชมการแสดงฟ้าจรดทราย
โอกาสไม่ได้มีบ่อย
ค่ะ
วันนี้นะคะสามารถขึ้นสู่ด้าน
ๆโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆ
จริงๆเป็นคนใจดีนะเออ
บนโรงละครได้แล้วนะคะขณะนี้นะ
อ่ะถาม
ค่ะ
คะ
อีกเรื่องหนึ่งที่โพสต์อันนี้
การแสดงด้านบนใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ
หมายถึงใคร
อ๋อ
ลูกค้าท่านไหนที่มีบัตรชมการแสดงเรียบร้อยแล้วสามารถขึ้นสู่ด้านบนโรงละครได้แล้วนะคะ
หมายถึงบุคคลที่เราแบบไม่ชอบอะค่ะ ใช่ เขามาส่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นคู่กรณีไม่เป็นคนที่เรา ไม่ชอบอะประมาณนั้นนะคะค่ะ
แต่คนละเคสกับที่อันนี้ใช่ไหมกับที่โกงเงิน
การแสดงด้านบนใกล้จะเริ่มแล้วนะคะลูกค้าท่านไหนที่มีบัตรชมการแสดงนะ
ส่องไหมหรอก็ ไม่เกี่ยวค่ะคนละเคส
เกี่ยว
และส่องไหมอันนี้ไม่รู้ค่ะค่ะ
คะสามารถขึ้นสู่ด้านบนโรงละครได้แล้วนะคะ
อันนี้คือมันมีประเด็นกันมากับเราใช่ไหม
หากลูกค้
ก็มีค่ะมีใช่มีแต่ว่า คือรู้อยู่แล้วล่ะว่าเดี๋ยวพอเราลงอะไรไปอย่างเงี้ยคนก็จะต้องแบบ ตีความไปต่างๆนานาเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่รู้สึกไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ ไม่ต้องเกี่ยวข้องเพราะเราไม่ได้เจาะจงคนอื่นๆเราเจาะจงแค่บุคคลเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดือดร้อนกันค่ะ
มีคนร้อนตัวยังคะ
ค่ะ ค่ะ
มีคนร้อนตัวหรือยังคะ
มีเพียบเลยค่ะเห็นคนร้อนตัวเพียบเลยแต่ว่าเราเจาะจงแค่บุคคลเดียวซึ่งเรารู้คนเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนอื่นๆเนี่ยถ้าคิดว่าตัวเองไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องเดือดร้อนค่ะ
พฤติกรรมเขาเป็นยังไงคะพี่บีพฤติกรรมเขาเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็คือ ก็มาส่องให้เรารู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยว
ออกไปแล้วโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ